อ๋อน่าดูน่าดูครับคู่ต่อไป ดาวรุ่งบุญยนต์ฟาร์มกับฮันนี่พยัคฆ์อุบลนะครับขึ้นเป็นนั่งรอเลยครับจะได้เร็วครับ จะให้ทีมงานได้ติดเทปกาวนวมให้เรียบร้อยครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับต้องขึ้นมานั่งรอตั้งแต่เนิ่นๆหน่อยครับ ดาวจรัสฟ้าครับอย่างที่เรียนให้ทราบครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสองงามวิไลนะครับที่วังหินครับมีอาจารย์วีรชัยงามวิไล เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะครับส่วนเพชรน้องวิวนี่ซ้อมอยู่ที่บ้านไฮหย่องนะครับ ตำบลคำว่าอำเภอตาลสุมครับ มีท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำว่าแหละครับ ท่านรอง ทองใบนะครับแสวงทรัพย์ครับ
จับเป็นนักมวยเมิดครอบครัวคนมวยเออ
พี่สาวของพี่สาวของยานิสาแล้วครับ
เออคนกลางคนกลางคนนี้
เอ อ
ลูกลูกสาวเนี่ยฝึกให้หมดนะครับ ไม่ฝึกให้เฉพาะแม่บ้านนะครับเนื่องจากมันอันตรายครับ <laughs>
เฮียวินฝากเอาไว้นะครับหนึ่งธันวาคมครับพี่น้องพบกันที่อบตหนองบกนะครับไปดู โบอาอ้วนปะหนางกับธนูทองสิทธิ์วรจักรครับอภิวัตร กับเด็กเพชรผาแต้มนะครับหลังตาครับ แล้วก็มียานิสา เปิดโอกาสให้ปามี่ ล้างตาอีกครั้งเหมือนกันเลยครับแม่สามคู่เด็ดๆเลยครับ โบอาธนูทองอภิวัตรเพชรผาแต้ม แล้วก็ยานิสากับปามี่นะครับอ้าว แจ้งพี่น้องให้รับทราบครับ เฮียวิญญาศรีธัญรัตน์ หนึ่งธันวาครับเริ่มต้นเดือนธันวามาไปเลยครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบกโดมใหญ่นะครับ สถานที่เยี่ยมมากครับเปรียบก็สิบสองพฤศจิกายนนะครับ ที่อบตหนองบกนั่นแหละครับ ฝากย้ำกันครับ ศึกยอดมวยสยามนานๆทีจัดให้พี่น้องดูครับ มาดูครับคู่นี้ก็ พี่สาวของยานิสานะครับเป็นคนกลางนะครับนี่ ดาวจรัสฟ้าสองงามวิไลครับ ส่วนน้ำเงินก็เพชรน้องวิวครับมีท่านทองใบแสวงทรัพย์ เป่าคาถาเรียบร้อยครับ
มาดูมาชมมาตามนะคะ
อ้าวสามยกนะครับสามยก คู่ต่อไปดาวรุ่งกับพันนี่นะครับมานั่งรอเลยครับ
ขึ้น ขึ้นมารอมาเตรียมนะคะฮันนี่มีไหม อ่าดาวรุ่งวางไว้แล้ว หกพัน
โอ้โหเป็นมวยสายเจอสายซะด้วยนะครับ นี่ครับแม่แกถักผมเป็นลอนสวยงามทีเดียวครับ ดาวจรัสฟ้า วันนี้จะเจอจรัสฟ้าไหมเหมือนชื่อตัวเองหรือเปล่าครับ
ชื่อดีทั้งคู่ดาวจรัสฟ้าเพชรน้องวิว
นี่ครับดาวจรัสฟ้าสีผิวนี่ไม่ได้คุณพ่อเลยนะ ไม่เอาผิวคุณพ่อมาเลยเอาผิวคุณแม่มา อ่า <laughs> อาจารย์วิไลใจ วังหินศรีสะเกษ บ้านเดียวกับเจแว่นนะเจแว่นมาหรือเปล่าวันนี้
น้ำเงินก็ให้ยองตาลสุมนะคะท่านรองใบ
อ่าสามยกนะครับสามยกนะครับเออ สามยกนี่เขาไม่ต่อยกันแบบนี้นะ เขาต่อยอีกแบบหนึ่งนะครับสามยกนี่ ชัยวัฒน์เตือนอย่างเป็นทางการครับ ปกติก็เตือนอยู่แล้วครับเตือนให้ออกอาวุธแต่ถ้าไม่ออกก็ต้อง สั่งหยุดแล้วก็เตือนอย่างเป็นทางการครับ
สูงยาว ทั้งคู่นะคะ พักก่อนค่ะ ต่อไปก็ดาวรุ่งฮันนี่หลังจากนั้นเพชรน้ำมูลกับเตี้ย
ครับ
แล้วก็จะไปอีคิวสังรุ่งอุบลแสนสนหมอเสงนะคะ
วันที่สิบก็นนสว่างนะครับ ฝาเขียวบัวทุมครับอินซีน้อยสิทธิ์ป๋าแขกกับน้องเล็กศักดิ์เจดมอะไรซิ่ง พี่น้องคงจำได้นะครับน้องเล็กนี่ ก็เป็นมวยเก่งของทางนาโนนน้อยนะครับ แล้วก็ยังมีเสือพยัคฆ์กรพญาไก่บินกับเพชรดำปอมังกรฟาร์มด้วยครับ อ่ามาดีๆอีกเยอะแยะเลยนะครับ สามสิบกว่าคู่ครับวันที่สิบพฤศจิกายนครับโนนสว่างสะเทือน ฝาเขียวบัวทุมครับฝากมาครับ เดินทางมาถึงยกที่สองครับ มุมแดงก็ดาวจรัสฟ้าสองน้ำวิไลจากวังหิน น้ำเงินเพชรน้องวิวทอใบเพชรจากตาลสุมครับ
ดูชมตามค่ะ ยกสองยกสองคนสวย อ้าวรีบทำรีบออก
อ้าวคนสวยมวยสยามรีบออกอาวุธ
เออ เร็วเร็วแฟนมวยเซียนมวยรอลุ้นรอเชียร์อยู่
ดูพี่สาวของยานิสาจะเก่งเหมือนยานิสาไหม ดาวจรัสฟ้า ชื่อดีชื่อเพราะ แต่ว่าออกอาวุธจะดีเหมือนชื่อไหมดาวจรัสฟ้า
เพชรน้องวิวนี่น้ำเงิน
เอาละครับสาวมาใส่แล้วครับ เพชรน้องวิว ซ้ายเจอซ้ายครับคุณชอบสายไหน สายตาลสุมหรือสายวังหิน หาอีกครั้งครับแม่ อาจารย์ชัยพิวัฒน์บอกว่าออกอาวุธกันหน่อยลูกเอ๋ย ช่างแหกระจกอลูมิเนียม วันที่ห้าอย่าลืมนะครับมาเปรียบมวยที่ตลาดที่หมู่หกนี่แหละศาลาตรงนี้ เออเดี๋ยวมาช่วยช่างแหด้วยนะครับชกสามสิบพฤศจิกายนวันสิ้นเดือน อ่าช่างแหฝากย้ำมานะครับ อย่าลืมนะครับหัวหน้าค่ายมวยทั้งหลาย ห้าพฤศจิกาอีกไม่กี่วันนี้ครับมาเปรียบมวยด้วยนะครับ ช่างแหฝากย้ำมาขอบคุณนะครับ สถานที่ชกก็ตรงนี้แหละครับวันที่สามสิบนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งครับเดือนพฤศจิกาครับ ส่งท้ายเดือนกันที่นี่ครับ ทีมงานช่างแห กระจกอลูมิเนียมนะครับเสียพันเด็ดด้วยครับ ดาวรุ่งกับฮันนี่ครับ รีบขึ้นมานั่งเลยครับ ดาวรุ่งกับฮันนี่ครับ ยกสามแล้วยกสุดท้ายนะครับ อ่าดาวรุ่งมาแล้วดาวรุ่ง ฮันนี่ก็เชิญครับฮันนี่ครับทีมงานเสือใหญ่พยัคฆ์อุบลครับ ป๋าหมึกป๋าหมึกเอาลูกศิษย์ขึ้นมา ให้เขาได้แต่งตัวให้ด้วยความรวดเร็ว
ค่ะเตรียมความพร้อมไว้นะคะบนเวทียกสุดท้ายนะคะ มา ยกสุดท้ายแล้วคนสวย
อ้าวว่ายังไง
ดาวจรัสฟ้าเพชรน้องวิว
เพชรน้องวิวขยับเดินบ้าง อ้าว เสียหลักเสียเหลี่ยมเสียทรง เสียคะแนนไหมไม่รู้ อ่าซ้ายหลุดขวาก็ไม่โดนครับ ต่างคนต่างหลุดว่างั้นเถอะ อ้าวป๋าฮันนี่เพชรเจ็ดสีมาแล้วเสียงพิณเสียงกลองเสียงแคน อ้าวไล่เตะแล้วเพชรน้องวิว ดาวจรัสฟ้า วันนี้จะจรัสไม่จรัสเดี๋ยวก็รู้
ยกสุดท้ายแล้วนะคะ
ออกใกล้ๆออกใกล้ๆออกให้โดน อย่าจั่วลมอย่าจั่วลม อ้าวจังหวะสองอ้าว โดนเข้าไปจุกเลยครับโอ้ลำตัวลำตัว อ่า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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าคุณหมอคุณหมอ คุณหมอคะ เออ คุณพ่อสั่งเด็ดขาดเลย อ่า สิ่งอย่างนั้นกูโทรสั่งมึงมาแล้ว <laughs> อ่ะขอเวลาเคลียร์พื้น